การฝึกฝนตนเองเพื่อละความยินดียินร้ายและกิเลส คุณเคยไหมครับ บางครั้งสิ่งที่เรากลัวที่สุดในชีวิตไม่ใช่ความเจ็บปวด แต่คือการที่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม มันอาจเริ่มต้นจากเรื่องเล็กๆ ที่ดูธรรมดา เช่น ความสัมพันธ์ที่เริ่มเปลี่ยนไปโดยไม่มีใครบอกเหตุผล ลองนึกภาพ คนที่เราเคยคุยด้วยทุกวัน เคยหัวเราะด้วยกันในทุกเช้า เคยรอข้อความของกันและกันในทุกคืน อยู่ๆ วันหนึ่ง เขาเริ่มตอบช้าลง จากนาทีเป็นชั่วโมง จากชั่วโมงเป็นวัน ข้อความที่เคยยาวกลับสั้นลง เสียงหัวเราะที่เคยได้ยินกลับหายไป ตอนแรกเราก็พยายามบอกตัวเองว่า เขาแค่ยุ่ง แต่ใจลึกๆ มันเริ่มไม่เชื่อ มันเริ่มตั้งคำถามว่า เราทำอะไรผิดหรือเปล่า หรือว่าเขาไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆ ในช่วงนั้น ความคิดในหัวมันวิ่งเร็วกว่าเวลาจริงหลายเท่า ทุกเสียงเงียบกลายเป็นเสียงดังในใจ ทุกการไม่ตอบกลายเป็นคำตอบที่เจ็บปวด เราพยายามหาเหตุผล ทั้งที่บางทีก็ไม่มีเหตุผลใดเลย เราก็แค่เจอกับการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ แต่ทุกคนต้องเจอในชีวิต หัวใจของคนเรามันแปลกนะ มันรักในสิ่งที่เคยให้ความสุข แต่มันก็หวาดกลัวในสิ่งที่ไม่แน่นอน บางทีเรารู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์ไม่ควรจะยึดไว้แน่นเกินไป แต่พอถึงเวลาจริงๆ เราก็เผลอเกาะมันไว้แน่นกว่าเดิม เหมือนคนที่กำลังลอยอยู่กลางน้ำแล้วกลัวว่าจะจมน้ำ ถึงรู้ว่าการว่ายไปข้างหน้าจะทำให้ถึงฝั่ง แต่เรากลับเลือกเกาะสิ่งที่กำลังจะจม เพราะกลัวการปล่อย ผมเชื่อว่าเกือบทุกคนเคยอยู่ในจุดนั้น จุดที่เรารู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเปลี่ยน แต่เรายังอยากทำเหมือนเดิม เรายังอยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบเดิม ยังอยากให้คนคนเดิมพูดคำเดิมกับเรา แต่โลกนี้ไม่เคยหยุดนิ่งให้ใคร บางคนเปลี่ยนเพราะเติบโต บางคนเปลี่ยนเพราะเหนื่อย บางคนเปลี่ยนเพราะเขาต้องการพื้นที่ใหม่ในชีวิต และบางทีเราก็เปลี่ยนโดยไม่รู้ตัว เพราะหัวใจของคนไม่มีใครคงเดิมได้ตลอดเวลา เมื่อเรายังไม่พร้อมจะยอมรับสิ่งนี้ เราจะเริ่มทุกข์กับทุกความเคลื่อนไหว เราจะพยายามจับสัญญาณเล็กๆ เพื่อหาความมั่นใจ ทั้งที่ความมั่นใจจริงๆ ไม่ได้อยู่ในคำตอบของอีกฝ่าย แต่มันอยู่ที่เรากล้ายืนอยู่กับความไม่แน่นอนได้มากแค่ไหน ผมเคยเห็นเพื่อนคนหนึ่งร้องไห้อย่างหนัก ไม่ใช่เพราะถูกทิ้ง แต่เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองไม่สำคัญอีกต่อไป เขาบอกว่า ฉันทำดีที่สุดแล้ว ทำไมเขายังเปลี่ยนไป ผมจำได้ว่า ตอนนั้นผมไม่กล้าให้คำตอบเลย เพราะบางครั้งคำตอบไม่ได้ช่วยอะไร สิ่งที่ช่วยจริงๆ คือการยอมรับว่าเรากำลังเสียอะไรบางอย่างไป และให้เวลาใจค่อยๆ ปรับตัว ความเปลี่ยนแปลงมันไม่เคยเกิดขึ้นอย่างสุภาพ มันมักเข้ามาแบบไม่มีสัญญาณเตือน บางทีก็มาในรูปของความเงียบ บางทีก็มาในรูปของคำพูดสั้นๆ บางทีก็มาในรูปของรอยยิ้มที่หายไป และเราเองก็มักไม่รู้จะต้องทำยังไงกับมันดี แต่ถ้าเรามองลึกลงไปจริงๆ ทุกครั้งที่มีอะไรเปลี่ยนไปในชีวิต นั่นคือช่วงเวลาที่เราถูกบังคับให้เรียนรู้ เรียนรู้ที่จะไม่ยึดมั่นในสิ่งที่เคยเป็น เรียนรู้ที่จะอยู่กับความไม่แน่นอน และเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง แม้ไม่มีใครยืนยันคุณค่าของเราอีก บางคนอาจรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบพังลง เมื่อความสัมพันธ์หนึ่งสิ้นสุด แต่ในอีกมุมหนึ่ง นั่นคือโอกาสที่เราจะได้รู้จักตัวเราในเวอร์ชั่นที่ไม่ต้องยึดใครไว้ เราจะเริ่มเข้าใจว่า เราเคยให้ความสุขของเราไปฝากไว้ที่มือคนอื่นมากแค่ไหน และเมื่อเขาปล่อยมือ เราก็เหมือนตกจากที่สูง แต่พอเวลาผ่านไป เราจะรู้ว่าเรายืนได้ด้วยขาของเราเองมาตลอด เพียงแค่เราลืม ผมเคยอ่านประโยคหนึ่งที่ว่า คนเราจะไม่รู้จักตัวเองจนกว่าจะต้องอยู่คนเดียว และมันจริงมาก ตอนที่ไม่มีใครคอยพูดให้เรายิ้ม ตอนที่ไม่มีข้อความให้รอ ตอนที่เสียงในหัวดังที่สุด คือเวลาที่เราจะได้รู้ว่า ใจเรายังมั่นคงได้ไหม แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ ในความเจ็บนั้นมันมักมีเมล็ดเล็กๆ ของการเติบโตซ่อนอยู่เสมอ เหมือนต้นไม้ที่ต้องถูกฝังในดินมืดก่อนจะผลิใบ ความเศร้า ความกลัว หรือความสูญเสีย มันคือดินดีของการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่พยายามหนีจากมันเร็วเกินไป เราจะเริ่มเห็นว่า ใจเรามีศักยภาพมากกว่าที่คิด ผมเคยคุยกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอผ่านการแต่งงานที่ล้มเหลว และใช้เวลาหลายปีเยียวยาตัวเอง วันหนึ่ง เธอบอกผมว่า ตอนนั้นฉันกลัวจนคิดว่าชีวิตฉันจบแล้ว แต่ตอนนี้ฉันขอบคุณมันนะ ผมถามว่าทำไม เธอยิ้มและพูดเบาๆว่า เพราะถ้าไม่เจอความเจ็บนั้น ฉันคงไม่รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าขนาดนี้ ฟังแล้วผมเงียบไปนาน เพราะมันคือประโยคที่เรียบง่าย แต่ลึกมาก มันทำให้ผมเข้าใจว่า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่มาสอนเราให้เห็นตัวเองชัดขึ้น ความจริงคือไม่มีใครอยากเสียสิ่งดีๆ ในชีวิต แต่บางทีสิ่งที่เราคิดว่าดีอาจไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับเราตลอดไป คนที่เคยอยู่ใกล้อาจต้องไปเจอเส้นทางของเขา ส่วนเราก็ต้องกลับมาเจอเส้นทางของเรา และทั้งสองทางนั้นไม่มีใครผิดเลย การยอมรับความเปลี่ยนแปลงจึงไม่ใช่เรื่องของการยอมแพ้ แต่มันคือการยอมรับความจริงของชีวิต ว่าไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด แม้แต่ความรู้สึกก็ยังเปลี่ยนไปทุกลมหายใจ ในวันที่เรายังสับสน สิ่งที่ควรทำอาจไม่ใช่การหาคำตอบ แต่คือการอยู่กับความรู้สึกนั้นโดยไม่หนีมัน เพราะเมื่อเราอยู่กับมันนานพอ เราจะเริ่มเห็นว่ามันก็เหมือนคลื่น ซัดเข้ามาแรงแค่ไหน เดี๋ยวมันก็ซา ใจที่เคยเจ็บก็จะค่อยๆสงบ และเมื่อใจสงบพอ เราจะมองเห็นความเปลี่ยนแปลงในมุมใหม่ เราอาจเริ่มเห็นว่า การจากลาไม่ได้มีแค่ความเสียใจ แต่มันยังมีอิสรภาพที่เราไม่เคยกล้าสัมผัส อิสรภาพที่จะอยู่กับตัวเอง อิสรภาพที่จะเริ่มต้นใหม่ อิสรภาพที่จะรักอีกครั้ง โดยไม่กลัวเหมือนเดิม ชีวิตไม่เคยหยุดนิ่งเพื่อให้เราหายใจได้ง่ายขึ้น แต่มันจะค่อยๆ ผลักเราให้เติบโตในแบบที่เราอาจไม่อยาก แต่จำเป็นต้องเรียนรู้ และในทุกการเปลี่ยนแปลงนั้น จะมีเราคนใหม่ซ่อนอยู่เสมอ คนที่เข้มแข็งกว่า อ่อนโยนกว่า และเข้าใจชีวิตมากกว่าเดิม บางทีการฝึกฝนตนเองก็ไม่ได้เริ่มจากวัดหรือบทสวด แต่มันเริ่มจากวันที่เราร้องไห้แต่ไม่หนี วันที่เรากลัวแต่ยังยอมรับ วันที่เราเห็นตัวเองชัดเจนขึ้น แม้จะอยู่ในความมืด เพราะนั่นคือวันที่เรากำลังฝึก ฝึกใจให้รู้จักวาง การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ศัตรู มันคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่าเรารักสิ่งใดเกินไป และกลัวอะไรที่สุด เมื่อเรากล้าดูตรงนั้นโดยไม่หลบตา เราก็เริ่มเข้าใจบทเรียนของชีวิต บทเรียนที่สอนว่า ทุกอย่างล้วนชั่วคราว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการฝึกฝนตนเองอย่างแท้จริง สอง ธรรมชาติของจิตใจและความกลัวการเปลี่ยนแปลง หลังจากวันที่เราเริ่มรู้ว่า บางอย่างในชีวิตกำลังเปลี่ยน ใจเรามักพยายามหาคำตอบทันทีว่าทำไม แต่บางทีคำถามที่แท้จริงไม่ใช่ทำไมเขาเปลี่ยน แต่อาจเป็นทำไมใจเราถึงหวั่นไหวง่ายนัก ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นแค่ภายนอก มันเกิดขึ้นในใจเราอยู่ตลอดเวลา ทุกเช้าเราตื่นขึ้นมาเป็นคนใหม่เล็กน้อย แต่เรามักไม่รู้ตัว เพราะเราคิดว่าเราคือคนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง มีบางสิ่งมากระทบแรงพอ เช่นการจากลา ความผิดหวัง หรือความสูญเสีย ใจเราถึงเพิ่งรู้ว่ามันไม่มั่นคงอย่างที่เคยคิด ทำไมเราถึงกลัวการเปลี่ยนแปลงนัก เพราะใจของคนมีธรรมชาติรักความคุ้นเคย เรามักรู้สึกปลอดภัยเมื่อสิ่งรอบตัวคาดเดาได้ เมื่อคนรักยังอยู่ที่เดิม เมื่อหน้าที่การงานอย่างมั่นคง เมื่อเส้นทางชีวิตยังไม่เบี่ยงไปจากแผน แต่พอสิ่งเหล่านั้นเริ่มสั่นคลอน เราก็เริ่มสั่นไหวตาม ในพระธรรมคำสอนท่านเปรียบจิตเหมือนลิง คือกระโดดไปมาไม่หยุดนิ่ง สิ่งไหนดูน่ารักก็รีบคว้าไว้ สิ่งไหนดูน่ากลัวก็รีบหนี มันไม่รู้จักอยู่กับปัจจุบันเลย เพราะธรรมชาติของจิตที่ยังไม่ฝึกนั้น จะชอบสิ่งที่ชอบและเกลียดสิ่งที่ไม่ชอบ นี่เองคือรากของความยินดียินร้ายที่ทำให้ใจไม่สงบ ลองนึกภาพตอนเรากำลังดูท้องฟ้าในตอนเย็น เมฆลอยมาแล้วก็ผ่านไป แต่ถ้าเราไปยึดเมฆก้อนใดก้อนหนึ่งไว้ เราก็จะพลาดความงามของท้องฟ้าทั้งหมด ใจเราก็เช่นกัน ถ้าเรายึดอยู่กับสิ่งที่เคยมี หรือสิ่งที่อยากให้เป็น เราก็จะพลาดความงามของปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง อนิจจัง ทุกสิ่งที่ประกอบกันขึ้นมาย่อมต้องเสื่อมสลายไปตามเหตุปัจจัย เราเองก็เป็นสังขารหนึ่งในนั้น ความสัมพันธ์ที่เคยอบอุ่นก็เป็นสังขาร ความรู้สึกที่เคยแน่นแฟ้นก็เป็นสังขาร แม้แต่ความกลัวการเปลี่ยนแปลงก็เป็นสังขารเช่นกัน แต่เพราะเราไม่รู้เท่าทัน จึงหลงคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะอยู่กับเราตลอด เราจึงทุกข์เมื่อเห็นมันเปลี่ยน นี่แหละคือทุกขัง ความจริงข้อนี้ไม่ใช่การลงโทษ แต่เป็นธรรมชาติที่สอนให้เรายอมรับ และเมื่อเราเริ่มมองลึกลงไปอีก เราจะพบว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นของเราโดยแท้จริง อนัตตา แม้แต่ใจที่หวั่นไหวก็ไม่ใช่เรา มันเป็นเพียงกระแสของความรู้สึกที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เกิดจากเหตุปัจจัยมากมาย เช่น ความจำเก่า ความผูกพัน ความกลัว แล้วทั้งหมดก็ผ่านไปเหมือนคลื่นที่ซัดฝั่ง เมื่อเห็นได้อย่างนี้ใจก็เริ่มเบาลง เพราะเราไม่ต้องต่อสู้กับความเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป เราเริ่มเข้าใจว่าความไม่แน่นอนคือธรรมดา และสิ่งเดียวที่แน่นอนคือการเปลี่ยนแปลงเอง ผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยนั่งคุยกับพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่วัดในป่า ผมถามท่านว่าทำไมคนเราถึงกลัวอนาคตนัก ทั้งที่มันยังไม่เกิด ท่านยิ้มแล้วตอบเบาๆ เพราะใจคนมักอยู่ในที่ที่ไม่มีจริง อยู่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง ผมเงียบไป เพราะเข้าใจทันทีว่า สิ่งที่เรากลัวไม่ใช่อนาคต แต่คือความไม่สามารถควบคุมได้ และนั่นคือรากของความทุกข์ทั้งหมดในชีวิตมนุษย์ เพราะเรายังหลงคิดว่าเราควบคุมได้ เราพยายามควบคุมคนอื่นให้อยู่ในแบบที่เราอยากให้เป็น พยายามควบคุมชีวิตให้ราบเรียบไม่มีคลื่น แต่เมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่เป็นดั่งใจ เราก็เริ่มต่อต้าน เริ่มหนี เริ่มโกรธ ทั้งที่ความจริง โลกไม่เคยเป็นของเราเลย ในทางปฏิบัติธรรม การเข้าใจจิตใจเช่นนี้ คือการเริ่มเดินบนมรรค พระพุทธองค์ทรงเรียกว่า อริยมรรคมีองค์แปด คือแนวทางแห่งการฝึกฝนตนเพื่อออกจากความยึดมั่น เริ่มจากสัมมาทิฏฐิ การเห็นถูกต้องตามความจริง ว่าโลกนี้ไม่เที่ยง ความสุขก็ไม่เที่ยง ความทุกข์ก็ไม่เที่ยง จากนั้นสัมมาสังกัปปะ การคิดถูก คิดด้วยเมตตา ไม่เบียดเบียน และองค์อื่นๆ ที่ค่อยๆ พาเราไปสู่ความสงบ ทุกขั้นของมรรคไม่ได้อยู่ที่วัดหรือในคัมภีร์เท่านั้น แต่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา อยู่ในเวลาที่เรากำลังจะโกรธแล้วเลือกเงียบ อยู่ในเวลาที่เรากำลังอยากแล้วรู้ทันความอยากนั้น อยู่ในเวลาที่ใจสั่นไหวแล้วหายใจลึกๆ เพื่อกลับมารู้ตัว การฝึกใจให้เห็นเช่นนี้ คือการเดินบนมรรคอย่างแท้จริง จิตใจของคนเรามีความละเอียดอ่อนมาก มันพร้อมจะสะเทือนแม้เพียงคำพูดหนึ่งคำหรือสายตาหนึ่งคู่ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็มีศักยภาพที่จะนิ่งได้เหมือนภูเขา หากเราให้โอกาสมันหยุดสักนิด เพื่อดูสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่รีบตัดสิน นี่แหละคือสมาธิ การฝึกให้ใจตั้งมั่น ไม่ใช่การบังคับให้ไม่คิด แต่คือการรู้ว่าเรากำลังคิด ไม่ใช่การบังคับให้ไม่รู้สึก แต่คือการรู้ว่าเรากำลังรู้สึก เมื่อมีสมาธิ ใจจะเริ่มไม่กลัวความเปลี่ยนแปลง เพราะมันเห็นว่าทุกสิ่งมาแล้วก็ไป สุขมาแล้วก็ไป ทุกข์มาแล้วก็ไป ไม่มีสิ่งใดอยู่ตลอดกาล และเมื่อใจนิ่งพอ ปัญญาก็เกิด ปัญญาไม่ได้มาจากการอ่านหนังสือธรรมะมากๆ แต่มาจากการเห็นความจริงในชีวิตประจำวันนี่เอง เช่น เห็นว่าความสุขวันนี้มาจากอะไร เห็นว่าความทุกข์เกิดจากการอยากควบคุมอะไร เห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมีเหตุจึงมีผล เมื่อเห็นตามนี้ ใจจะค่อยๆปล่อย ปล่อยโดยไม่ต้องฝืน เพราะเข้าใจแล้วว่าการยึดคือที่มาของทุกข์ เหมือนคนที่ถือถ่านไฟร้อนไว้แน่นๆ แล้วเริ่มรู้ว่า ทางเดียวที่จะหายร้อนคือวาง และการวางนี่เองที่เรียกว่า อุเบกขา อุเบกขาไม่ใช่การเฉยจนเย็นชา แต่คือความเข้าใจที่ทำให้ใจสงบ มันคือการรู้ว่าโลกหมุนไปตามเหตุปัจจัย และเราก็แค่ผู้สังเกตไม่ใช่เจ้าของทุกสิ่ง เมื่อเราฝึกได้เช่นนี้ เราจะเริ่มเข้าใจว่า ความกลัวการเปลี่ยนแปลงไม่ต้องถูกกำจัด เพราะมันเป็นเพียงแขกที่มาเยือน เราแค่ต้อนรับมันด้วยความเข้าใจ แล้วมันก็จะจากไปเอง ใจที่ไม่หนีความกลัว แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน คือใจที่เริ่มเติบโต เพราะมันไม่ยึดว่าต้องไม่กลัว แต่มันเข้าใจว่าความกลัวก็เป็นของธรรมดา ในวันที่เรารู้สึกสั่นไหวกับความเปลี่ยนแปลง บางทีสิ่งที่ควรทำไม่ใช่หาคำตอบ แต่คือหายใจ กลับมารู้ว่า ขณะนี้เรายังอยู่ โลกยังหมุน ฟ้ายังสว่าง ลมหายใจยังเข้าออก และนั่นคือสิ่งเดียวที่แน่นอนจริงๆ ในชีวิต สาม. การฝึกเพื่อเห็นและวาง เมื่อเรามองเห็นว่าความกลัวเป็นสิ่งธรรมดาของใจ เราจะเริ่มเข้าใจว่ามันไม่ใช่ศัตรูที่ต้องต่อสู้ แต่มันคือครูเงียบๆที่คอยสะท้อนให้เราเห็นสิ่งที่เรายังไม่รู้จักในตัวเอง ในวันที่เรากลัวจะสูญเสียใครสักคน แท้จริงแล้วเรากำลังกลัวการไม่มีค่าในสายตาเขา ในวันที่เรากลัวอนาคต เราอาจกลัวว่าเราจะรับมือไม่ไหว และในวันที่เรากลัวการเปลี่ยนแปลง เราอาจกลัวว่าเราจะไม่ใช่คนเดิมที่เคยมั่นใจ ความกลัวจึงไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกขับไล่ แต่มันคือประตูบานหนึ่งที่พาเราไปสู่ความเข้าใจ ว่าแท้จริงแล้วเราเป็นใคร และเรายึดอะไรไว้แน่นเกินไป ในธรรมะพระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้เห็นความกลัวเห็นธรรม ผู้ไม่เห็นความกลัวไม่เห็นธรรม เพราะความกลัวคือกระจกที่สะท้อนความยึดติดของใจอย่างชัดเจนที่สุด ไม่มีช่วงเวลาไหนที่เราจะได้เห็นใจเปลือยเปล่าเท่าตอนที่กลัว เพราะตอนนั้นเราไม่มีกรอบ ไม่มีภาพลักษณ์ ไม่มีการเสแสร้ง เหลือเพียงใจที่แท้จริง ที่อยากปลอดภัย อยากเป็นที่รัก อยากมีค่า แต่หากเรามองลึกลงด้วยปัญญา เราจะเห็นว่าความกลัวเองก็ไม่เที่ยง มันมาแล้วมันก็ไป มันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุ และเมื่อเหตุหมด มันก็ดับ นี่คือหลักของปฏิจจสมุปบาทที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ทุกสิ่งเกิดจากเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ ความกลัวก็เช่นกัน มันเกิดจากความยึด ยึดในความดี ยึดในความสุข ยึดในสิ่งที่เรารัก และเมื่อยึดสิ่งที่ตามมาคือความพยายามจะปกป้อง แต่โลกนี้เป็นไปตามไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์เพราะบังคับไม่ได้ และอนัตตาไม่มีตัวเราให้ยึดอยู่จริง ดังนั้นความกลัวจึงเป็นครูที่ชี้ให้เห็นว่าเรายังเข้าใจโลกผิด มันไม่ได้มาทำร้าย แต่ตั้งใจมาสอน ถ้าเราเปิดใจรับมันด้วยความสงบ เราจะเริ่มเห็นธรรมที่ซ่อนอยู่ในทุกความหวั่นไหว ลองมองดูชีวิตแต่ละช่วง ตอนเรายังเด็กเรากลัวความมืด ตอนโตเรากลัวความเหงา ตอนแก่เรากลัวความตาย แต่ถ้าเราสังเกตดีๆ ทุกความกลัวนั้นมีสิ่งหนึ่งเหมือนกัน คือการไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรต่อไป ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ไหม ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสติปัฏฐานสูตรว่า เมื่อมีความกลัวให้รู้ว่ากลัว เพียงเท่านี้คือจุดเริ่มต้นของปัญญา เพราะทันทีที่เรารู้ว่ากลัว ใจเราจะไม่จมอยู่ในความกลัวนั้น เรากลายเป็นผู้เห็นแทนที่จะเป็นผู้ถูกกลืน นี่แหละคือการฝึกสมาธิและสติในชีวิตจริง ไม่ต้องรอเข้าวัด ไม่ต้องหลับตาอยู่บนเบาะ แต่ให้สติอยู่กับใจที่กำลังกลัว ไม่หนีไม่ผลักไม่ตัดสิน แค่ดูว่ามันเกิดยังไง อยู่ยังไง และดับยังไง เมื่อตั้งมั่นในสติได้ ความกลัวจะเริ่มอ่อนแรง เพราะมันอยู่ได้ด้วยความหลง แต่เมื่อเรารู้เท่าทัน ความหลงนั้นก็หายไป เหลือเพียงความเข้าใจ ในทางปฏิบัตินี่คือการเดินอยู่ในอริยมรรคโดยไม่รู้ตัว เรากำลังฝึกสัมมาสติ การระลึกรู้โดยไม่ยึด เรากำลังสร้างสัมมาสมาธิ ใจที่ตั้งมั่นและไม่หวั่นไหว และเรากำลังเกิดสัมมาทิฏฐิ ปัญญาที่เห็นตามความจริงว่า ความกลัวก็เป็นธรรมดาเช่นเดียวกับความสุข พระอาจารย์มั่นเคยสอนว่า กลัวไม่ใช่บาป กลัวแล้วรู้ว่ากลัว นั่นแหละคือทางออกจากบาป เพราะการรู้คือการปล่อย แต่การหนีคือการผูก ดังนั้นหากเรากลัวจงรู้ หากเรากังวลจงรู้ ไม่ต้องรีบดับมัน ไม่ต้องรีบแก้มัน เพียงรู้ด้วยใจสงบ ความกลัวนั้นจะกลายเป็นครู คอยบอกเราว่า ตรงนี้ยังไม่ปล่อยนะ ตรงนี้ยังยึดอยู่นะ ใจที่กลัวคือใจที่ยังรัก แต่ใจที่เห็นความกลัวคือใจที่เริ่มเข้าใจความรัก และเมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่ตัดสินใจอีกต่อไปว่า ความกลัวเป็นของไม่ดี เราจะเริ่มเห็นว่ามันคือแรงผลักให้เราเติบโต เพราะทุกครั้งที่เราก้าวข้ามความกลัว เราจะได้พบกับเสรีภาพอีกชั้นหนึ่งในใจ ปลายทางแห่งความเข้าใจ การวางใจ และความอิสระจากยินดียินร้าย เมื่อเราผ่านการเรียนรู้จากความกลัว ใจจะเริ่มสงบอย่างแปลกประหลาด ไม่ใช่สงบเพราะไม่มีสิ่งมากระทบ แต่สงบเพราะเราเข้าใจสิ่งที่มากระทบแล้ว ในตอนแรกเราอาจเคยพยายามหลบความทุกข์ พยายามหาความสุขที่ยั่งยืน แต่เมื่อฝึกมาพอ เราจะเห็นว่า สุขกับทุกข์แท้จริงแล้วไม่เคยแยกจากกัน มันคือคู่ตรงข้ามที่สลับกันมาให้เราเรียนรู้ ใจที่ยังไม่ฝึกจะวิ่งหาสุขและหนีทุกข์ แต่ใจที่ผ่านการฝึกจะหยุดวิ่งแล้วดูทั้งคู่ สุขก็ดู ทุกข์ก็ดู ยินดีก็ดู ยินร้ายก็ดู จนใจเริ่มเห็นว่าทุกอย่างก็แค่เกิดขึ้นแล้วดับไป นี่คือการเริ่มต้นของอุเบกขา ความวางเฉยด้วยปัญญา ไม่ใช่การเฉยชาที่ไร้หัวใจ แต่คือการรู้เท่าทันด้วยความเมตตาและเข้าใจ เหมือนคนที่ยืนดูฝนตก ไม่วิ่งหนี ไม่ดีใจ ไม่รำคาญ แค่รู้ว่าฝนกำลังตกและมันก็จะหยุด ใจที่ฝึกจนเห็นตามนี้ จะอยู่กับทุกสภาพอารมณ์ได้โดยไม่หวั่นไหว พระอาจารย์รูปหนึ่งเคยกล่าวว่า ใจที่เห็นโลกตามจริง จะไม่มีคำว่าแพ้หรือชนะ มีแต่เข้าใจ นั่นคือภาวะที่จิตหลุดจากความยินดียินร้าย และเมื่อไม่มีการยินดียินร้าย กิเลสก็ไม่อาจเติบโตได้ เพราะกิเลสเกิดจากความอยากให้สิ่งที่ชอบอยู่ และความอยากให้สิ่งที่ไม่ชอบหายไป เมื่อฝึกจนใจเห็นตามจริง กิเลสจะค่อยๆสลายไปเอง ไม่ต้องขับไล่ ไม่ต้องบังคับ เพราะความเข้าใจนั้นจะดับไฟแห่งความหลงโดยธรรมชาติ นี่คือผลของไตรสิกขาที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ศีลทำให้กายวาจาไม่สร้างเหตุแห่งทุกข์ สมาธิทำให้ใจตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ปัญญาทำให้เห็นความจริงจนวางได้ และเมื่อวางได้ใจก็เบา เบาเหมือนใบไม้ที่ปล่อยจากกิ่ง เบาเพราะไม่ต้องถืออะไรอีกต่อไป เราจะเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาใหม่ เห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นเพื่อน เห็นความกลัวเป็นครู เห็นความทุกข์เป็นทางผ่าน เห็นความสุขเป็นของชั่วคราวที่ควรยินดีแต่อย่าเกาะ ใจเช่นนี้คือใจที่ฝึกแล้ว ฝึกด้วยความเข้าใจไม่ใช่ด้วยการบังคับ ฝึกด้วยความอ่อนโยน ไม่ใช่ด้วยความเกลียดตัวเอง เพราะการฝึกตนที่แท้คือการเข้าใจไม่ใช่การลงโทษ สุดท้ายเมื่อใจได้เรียนรู้ทุกบทของชีวิต เราจะเริ่มเข้าใจคำว่าพ้นทุกข์ในอีกความหมายหนึ่ง ไม่ใช่การไม่มีทุกข์เกิด แต่คือการไม่มีใครทุกข์อยู่ข้างใน เพราะใจนั้นรู้แล้วว่าทุกอย่างแค่ผ่านมาเพื่อให้เรียนรู้แล้วผ่านไป ปิดท้าย ในวันนี้ถ้าเรายังรู้สึกกลัว ยังหวั่นไหว ยังยึดอะไรไว้แน่น อย่าเพิ่งรีบผลักมันออก แต่ลองหายใจแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า นี่คือครูของฉัน ครูที่ไม่ได้ถือไม้เรียว แต่ถือกระจก ให้เราส่องเห็นตัวเองในวันที่ยังไม่มั่นคง เพราะการฝึกฝนตนเองไม่ได้หมายถึงการเป็นคนเข้มแข็งที่สุด แต่มันหมายถึงการเป็นคนที่เข้าใจหัวใจของตัวเองมากที่สุด จงเติบโตอย่างอ่อนโยน เพราะแม้ความกลัวจะยังอยู่ แต่ใจที่เห็นมันอย่างเข้าใจ นั่นแหละคืออิสระอย่างแท้จริง